เพจทะลุแก๊สโพสต์ Facebook ในเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีวันนี้ ถึงการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครว่า ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทม หกห้า ที่ไม่สนับสนุนการยิงแก๊สน้ำตา และกระสุนยางใส่ประชาชนกันครับ เพราะถ้าสลิ่มได้ตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพพวกเราจะติดคุกกันหมด ทางด้านนายภาณุพงศ์ จาดนอกหรือไม้ออกมาทวิตแสดงความเห็นต่อข่าวที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่ากทมที่ใต้ทางด่วนประดิพัทธ์ซอยห้าว่า แปด ปีที่รัฐประหาร แช่แข็งกรุงเทพจากฝีมือตัวเอง วันนี้มาเลือกตั้งไม่เขินเหรอ ฮ่าฮ่า แฮชแท็ก แปด ปีแล้วนะ แฮชแท็ก ประยุทธ์ออกไป ขณะที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์ก้องกีรติอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวว่าตอนนี้คนบอกว่าเราไม่ได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมมาเก้าปีแต่อย่าลืมว่าใครล่ะเวลาบอกว่าไม่ได้เลือกตั้งเก้าปีมันมีคนทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมีคนที่มาพรากสิทธิ์เหล่านี้ไปก็คือคสช.ก็คือรัฐประหาร คิดว่าอันนึงที่ได้รับผลกระทบมากตั้งแต่หลังการรัฐประหารก็คือสิทธิ์ในการชุมนุมสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นและได้รับความปลอดภัยได้รับการคุ้มครอง ตอนนี้ใครแสดงออกทางการเมืองก็คือจะไม่ได้รับสิทธิ์การประกันตัวจะถูกกล่าวหาและลงโทษเอาไปขังคุกเลย ราวกับว่าเป็นนักโทษที่ตัดสินไปแล้วเราก็ต้องการให้สังคมไทยได้ฉุกคิดในเรื่องเหล่านี้ว่าเรากำลังอยู่ในระบอบแบบไหนกันอยู่ในรัฐบาลแบบไหนกัน ถามว่าตอนนี้สังคมไทยตื่นตัวมากน้อยแค่ไหนกับการถูกลิดรอนสิทธิ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์กล่าวว่าคิดว่าก่อนหน้านี้จริงๆแล้วก็ตื่นตัวตอนที่แกนนำอย่างเพนกวินรุ้งทนายอานนท์ตอนนั้นก็ไม่ได้รับสิทธิประกันตัวถูกจองจำอย่างไม่เป็นธรรมแต่ว่าตอนนี้กระแสค่อนข้างเงียบลงไปก็กลัวว่าสังคมไทยจะชาชินกับเรื่องเหล่านี้ เราไม่อยากให้สังคมชาชินกับเรื่องเหล่านี้เพราะว่าทุกคนเท่ากัน คนไทยทุกคนย่อมมีสิทธิในการแสดงความคิดเห็นตราบใดที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประจักษ์กล่าวอีกว่าฝากสังคมไทยว่าคนที่เขาไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวเหล่านี้จริงๆยังไม่ได้มีคำพิพากษาเขาแค่ออกมาใช้สิทธิพื้นฐานในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเท่านั้นเอง พอเขาไม่มีชื่อเสียงเท่าไหร่สังคมอาจจะยังไม่รู้จักไม่ได้เป็นระดับแกนนำเสียงในการออกมาเรียกร้องกดดันให้เขาก็ดูเหมือนจะเงียบไป ตรงนี้อยากให้สิทธิการประกันตัวบังคับใช้กับทุกคนในเมื่อทุกคนเท่ากันยิ่งคนที่ไม่มีชื่อเสียงหรือเยาวชนที่ยังอายุน้อยก็อยากฝากให้สังคมช่วยกันอย่าลืมพวกเขา
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ